น้อยๆแน่ๆล่ำมาเหมือนขึ้นประจักอยากหลับอยากนอน
เออ
ปวนเข้ามา
เออ
จักเสียนหยังจะมาร้อยน้ำบ่เป็นร้อยน้ำบ่เป็น
เออ
หนูเอาซูชิ
ขอหมอไปขอหมอไป คือว่าหมอไปเล่นน้ำ
หนูโทรถามหมอแล้วค่ะหมอบอกว่าเล่นได้
โทรถามหมอแล้วค่ะ
โทรเบอร์ใดเบอร์หมอ
จำไม่ได้แล้ว
รุ่นโทรเบิดรุ่นฮอด
เอาหอดสู้เสียแม่พอ
รุ่นโทรถามหมอ
ไปเล่นไม่เล่นละ
เอาคุณอ่ะบุญไอ้นั่นกัน
แบบ จะมันหนักจะมันโผดจะมัน
แต่งตัวเป็นหมู่เนาะ เออ
ว่าท่านในฟอร์มปานใดหรอกครับ
เออ
อืม
มันบ่พร้อมกันซะ
เออ
ไปยืมขาสั้นเลย
แล้วพากันอยากรับอยากนอนเนาะผู้ใดก็ได้
เออเออ
ผู้ใดละหัวต้นคิด
นี่หยัง เอาอันบ่แม่น
ย่าชวนมา
เหรอ
ต้องพูด
ก็หนูชวนย่าไปเล่นสวนน้ำอยู่ขอนแก่นขี้เกียจตื่นเนาะ
นี่มาบ่อยแล้วนะเข้าใจไหม
เออ
มาบ่อยแล้วเห็นไหมจนหน้ากับน้ำสีเหมือนกันแล้วเนี่ย
เออ บอกเกี้ยว เงียบไหล
ผลเปลี่ยนสุดแล้วว่าถ้าได้กินข้าวกินน้ำยกกะทิเปลี่ยนสุดแล้ว
เออ กินข้าวก่อน
ยักเรียนก่อน
โอ้ยนั่น
โอ้เบิ่งดู มัดสิเยียลงน้ำ
ขายังเยอะมาผ่าเสียตัวเด้อ
บ้า
เอ้ยมันผ่ามาขอบคุณพี่น้องไอ้ปลาลูกคอยสี
คือผ่าปืนนี่ไปลืมไปเครื่องรถสั่งไหม
มันสีชมพูไปนี่สีชมพูจากม่วงนี่
เออ อยู่อย่าง
แล้วค่ะ
เอ
เออ้ดูเออเอา
ย
ไม่กินข้าวก่อน
มัดดีๆมัดแอวดีๆห่อดีๆ
อืม หันมาหันมาจังสีบ้านอนก็ได้
เออเบิดมือกันยังไงเลย
พามาเป็นสีเงี้ยทั้งทั้งท้ายดิ เอ้ยก็เป็นสาวเลยที่ดีถอดแซกก็ดีถอดถอดโซ่กล้องเอาโลด
จาก
พุ่นไป
เออเขาจะหกเลยดิโอ้
เออ เอาเห็นข้างล่างขึ้นก็
เอา โยกยังขึ้นสูงแค่
เออเปลี่ยนส่งตัวปิดเสีย
เออ
อืม
เย็นสูง
นี่ไง ใครเนี่ยแต่มาเปลี่ยนแล้วมันเสียดหนาเออพระเอกโดนกระเซ็นแล้ว
เอกโอน
ไอ้สาวเล่าไต่อยู่เส
ไม่ครับเสีย
ฮะ
เล่าไต่
หนาก็ดอก
นี่
ผู้ใด
เสียหนาก็ดอกบ่ได้บ่ได้
แม่นากับว่าเสียนี่
ตัดสาย
นี่แม่นากับว่าเสียนี่แม่จะยัง
วางสัน
เนี่ย
อืม
ไม่โน่นะพี่
เอาพี่น้องมาเอาบรรยากาศนะครับเด้อ
เออโอเคครับพ่อแล้วครับกลับบ้าน
ไปคือรถ
ได้แล้วดิ
อืม
ได้บรรยากาศแล้วครับ
ไปเปลี่ยนให้มายิง
มาถอดส่งกันแล้วนี่พี่
เอาสารมาอีก
เอ้ยเนาะ
แล้วแล้ว
หัวมีรูมันหยองคือจังสาลาย
พูดนะ เดี๋ยว
ไป
โตแล้ว
พี่
หนากับเสร็จ
เขาบ่ท่านได้ให้เรียนดอกอันนี่ยากเขาบ่ท่านได้ปลอมอยู่
สันเขาก่อน
ฉันเขา
เอ้ยไม่ใช่กุ้งเต้นเลย
ปาดมาหอดได้กินเลยตี
ว้ายสร้างไปทาเราเมีย
เอาก็ดีแท้โอ้ อดซ้อนไหล
เห็นนกกินปานว่าเห็นอีหยังแล้วเอ้ย
อดซ้อนเนาะ
ต้องไปถามว่าสร้างจะต้มปลาแล้วปุ่มเต้น
เอา ผู้สาดลง
พี่น้องเอ้ยบอดหนูเห็นเห็นนกกินมันมันได้ท้อง
เอาผู้จังเสียน
คือจะเรียกว่าพอตุ๊กตา
ใครเอานั่นเนาะคาราโอเกะไหม
ได้ยินบ่
โอ้ยอย่ามางานบ้านงานเมี่ยง
ไปสร้างกันไหนไม่ทา
เอาอย่าง
ปลาบูติน
ใช่
ปลาบูติด
พี่น้องเมื่อนี้
แกงปลาบูไหม
ไม่ได้ขยับบ่ครับ ไปเลยเป็นนักไฮโล
ก็มาเปิดเบิ้ง
เขาบอกว่าลง
เที่ยง มึงห้องอย่างบักบิด
จะเป็นเจ้าซันมาคือเนาะ
อ่าซีเอาลงใส่
กูก็ไม่เคยเล่นนะสุ มึงร้องอย่างไร
ตามตาม
สองสี่เอาตำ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 เด้อตำตำตำ
ตามตาม
หมายถึงวางใดนี่ให้คุยตามๆบ่
เมียนบอ
โอ้ย
เปิดฟ้ากันแล้วป่านนี้พี่เปิดเปิด
เบิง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 กุ้ง ผมมันกับไก่
แทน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  โอ้ย
อ่ามึงเอ้ย
เอ้ย โอ้ย
เต้นออก
โอ้ยออกไปแล้ว
โอ้ยเนาะ
เต้นออกเบิร์ดเต้นออกเบิร์ด
ขยับอีกขยับอีก
ไปมันลงซะ
ขยับอีกอ้าวนี่การปล่อย โอ้ยทั้งกินทั้ง
อย่างเลยลูก
เขาจะเป็นมันลอยเร็ว
ไอ้ขยับดิ
เอาอ่อนไปซอยตัวนั้นแน่น่ะมันมาได้ลง
ตัวนี้จะยังโยมลงเลยเนี่ย
น้ำเต่าเด้อน้ำเต่าเด้อ
ไม่ยังไรแม่
ตาย
เออเอาเป้งมามัน
น้ำเต่าโตเสือเด้อ
มีใครจักจันมาครับ
น้ำเต่าโตเสือ
เอาอยากกินหยังกะเรียกสั่งเอาเลยไม่งั้นนูมาจ่ายกัน
ไม่แม่ไม่ปิ้ง
เป้ง
เป้ง
เป้งเอาอยู่
เขย่าให้กุ้งวิน
เปิดเปิด
เดี๋ยวลูกอย่าเปิดมันจะมันจะเด่น
ที่ดิที่รอ
มีใครแตนไหน
ไหนเปิดดิได้อะไร
กุ้ง
อันนี้คือกินเลยได้ไหมครับ
แม่นจ้ะ
ไหนเลย
มันคือบ่หัว
เบียนก็เดินสิกินยัง
ให้มันเย้ากันลูก
ก่อนเร็ว
เรียบร้อยแล้วดิ
นั่นน่ะ อ่ะเดี๋ยวที่อาร์ตให้พี่น้องเมืองไม่ตอนเรียน ไปแล้ว